รถเข็นเคลื่อนย้ายตัวผู้ป่วยรุ่น EM-102 Move 2 เหมาะสำหรับการใช้เคลื่อนย้ายตัวผู้ป่วยจากเตียงนอน โซฟา ไปยังรถเข็น หรือจากเบาะรถยนต์ลงจากรถยนต์ได้ โดยที่ผู้ดูแลไม่ต้องออกแรงอุ้ม หรือยกตัวผู้ป่วยให้เหนื่อย และยังช่วยลดอุบัติเหตุในระหว่างการเคลื่อนย้ายตัวผู้ป่วยได้อีกด้วยค่ะ มาพร้อมกับความปลอดภัยนะคะ ด้วยเบรกล็อกล้อนะคะ ทั้ง 4 ด้านด้วยกันนะคะ และยังมีตัวล็อกนิรภัยของเบาะรองนั่งนะคะ ถึง 4 ทิศนะคะ อีกทั้งนะคะยังมีที่กั้นหน้าหลังนะคะ ไว้สำหรับกั้นไม่ให้ผู้ใช้งานหล่นจากตัวรถในขณะที่เคลื่อนย้ายตัวผู้ป่วยนะคะ สำหรับโครงสร้างของรถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วยรุ่น EM-102 Move 2 นะคะทำจากคาร์บอนสตีลนะคะ เคลือบสีกันสนิมนะคะทำให้ตัวโครงสร้างมีความแข็งแรงนะคะ รองรับน้ำหนักผู้ใช้งานได้ถึง 150 กิโลกรัมนะคะ มาพร้อมกับผ้าใบรองนั่งนะคะ ที่ปรับระดับความยาวของที่นั่งได้นะคะ และยังมีนะคะมือจับนะคะ ปรับระดับความสูงต่ำของตัวรถเข็นได้ค่ะ ตั้งแต่ 50 เซนติเมตรถึง 90 เซนติเมตรด้วยกันค่ะ ตัวฐานของรุ่น EM-102 ยังสามารถขยายให้กว้างได้นะคะ เพียงแค่หมุนเม็ดมะยมนะคะ ตัวฐานก็จะกว้างขึ้นนะคะ เพื่อความสะดวกในการรับตัวผู้ป่วยนะคะ ที่นั่งอยู่บนรถเข็นหรือว่าเก้าอี้นะคะ ให้รับตัวได้ง่ายขึ้น อีกทั้งนะคะ ตัวเบาะรองนั่งนะคะ ยังสามารถยื่นนะคะ ให้ยาวไปข้างหน้าได้นะคะสำหรับการรับตัวผู้ป่วยนะคะ ที่ฐานเข้าไม่ถึงนะคะ ตัวที่นั่งก็สามารถยื่นไปรับผู้ป่วยได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ รถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วยรุ่น EM-102 สามารถใช้งานได้ทั้งภายในบ้าน นอกบ้าน และยังสามารถใช้เป็นรถเข็นธรรมดาได้ด้วยค่ะ